ครับ สวัสดีครับพบกับเป็นประจำนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยของวันอาทิตย์ที่สามสิบครับเดือนแปดปีหกสามนะครับผม ครับอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้แอดครับเป็นกำลังใจครับแอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อๆไปครับผม ครับแอดให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เลขของเราครับมีเข้าไม่หลุดครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ครับมาดูสถิติครับของวันที่ เก้าเดือนแปดที่ผ่านมานะครับวันเสาร์ครับ ครับชุดสองตัวสามตัวครับในตารางตรงนี้นะครับผม ครับ ชุดสองตัวครับผม แอดจับไปได้ครับผม นี่ครับ ห้าเก้าเก้าห้าครับอยู่ในตรงนี้นะครับที่แอดจับไว้ให้นะครับตรงนี้ครับห้าเก้าเก้าห้าอยู่ในตารางตรงนี้ครับ นี่ครับห้าเก้าเก้าห้าใครจับคู่ถูกก็ยินดีด้วยครับผมครับชุดสามตัวครับมีครับผม นี่ครับมีศูนย์มีห้าครับใครจับคู่ถูกก็ ยินดีด้วยครับกับวันที่ผ่านมานะครับผมส่วนแอดตรงนี้ก็จับหลุดไปเลยครับผมครับยังไม่พอครับของแอดก็ไปอยู่ครับ มันไปอยู่ตรงใน วี พี ครับผมใน วี พี ครับผมชุดสองตัวสามตัวครับอยู่นี่ครับผมเก้าห้าห้าเก้าครับตรงนี้เลยครับชุดสามตัวก็ สองหกแปดครับนี่ครับมันอยู่ในตารางตรงนี้เลยครับผมนี่ครับ ใครจับคู่ถูกก็ยินดีด้วยครับของ วี พี ครับผมครับ ของ แอดก็ลองดูครับเล่นได้หลายหน่อยครับผมให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ มาดูกันเลยครับ ของวันที่สามสิบมีเลขอะไรกันบ้างครับผม ครับ แอดให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ จุดสองตัวสามตัวนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับผมกดกระดิ่งครับ กดแจ้งเตือนให้แอดนะครับเป็นกำลังใจนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับเป็นกำลังใจให้แอดครับแอดจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แอดให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มีเข้ามีหลุดครับเป็นธรรมดานะครับ กับวันที่ผ่านมาใครจับคู่ถูกก็ยินดีด้วยนะครับกับที่ผ่านๆมานะครับผม แอดขอความแสดง ยินดีด้วยครับกับที่ใครที่ถูกที่วันที่ผ่านๆมานะครับ กดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับ มีเข้ามีหลุดครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ครับ มาดูกันเลยครับผมคาดว่าจะมาครับของวันที่สามสิบนะครับ ชุดสองตัวสามตัวครับอยู่ในตารางตรงนี้เลยครับผม ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมหากใครไม่ชอบชุดที่แอดจัดให้ครับสามตัวครับสองตัวชุดเด่นชุดรองครับ จับในตารางกันเลยกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยของวันอาทิตย์ที่สามสิบนะครับเดือนแปดปีหกสามนะครับนี่ครับช่องทางติดต่อครับดูกันตรงนี้เลยครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ